ปฏิวัติ ฉบับรามเกียรติ์ การยึดอำนาจกรุงลงกาโดยบุตรที่เกิดมาหลังบิดาตาย ภาพ จิตรกรรมฝาผนังเรื่องรามเกียรติ์ วัดพระแก้วห้องที่ 129 ท้าวจักรวรรดิยกทัพประชิดลงกา พิเภกรบแพ้ถูกจำตรุขังไว้ เหตุการณ์ตอนท้ายๆ ของรามเกียรติ์หลังพญายักษ์ทศกัณฐ์สิ้นชีวิตมีเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อย นั่นคือการ ปฏิวัติ ฉบับรามเกียรติ์ที่ทายาทของทศกัณฐ์ผู้ล่วงลับซึ่งยังไม่ลืมตาดูโลกตอนบิดาถูกสังหาร ได้ยึดอำนาจกรุงลงกานำไปสู่การกวาดล้างเหล่าวงศ์เผ่าพงศ์ยักษ์ระลอกสุดท้ายโดยกองทัพของพระราม ยักษ์ตนสำคัญในเรื่องราวครั้งนั้นคือ ทศพิน ภาพ หัวโขนทศพินหรือไพนาสุริยวงศ์ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครกรมศิลปากร ทศพินมีนามแอรกกำเนิดว่า ไพนาสุริยวงศ์ เป็นลูกของทศกัณฐ์เกิดกับนางมณโฑที่ตั้งครรภ์อ่อนๆ ได้ 1 ถึง 2 เดือนตอนบิดาตายด้วยศรพระราม เมื่อพิเภกได้รับการสถาปนาเป็นเจ้ากรุงลงกานาม ท้าวทศคีรีวงศ์ ก็กำชับข้าราชบริพารให้อบรมยักษ์น้อยประหนึ่งว่าเป็นบุตรของตน ไพนาสุริยวงศ์จึงเติบโตโดยเชื่อว่าตนคือลูกท้าวทศคีรีวงศ์ แต่ไพนาสุริยวงศ์ยิ่งโตก็ยิ่งมีรูปลักษณ์คล้ายอินทรชิต ลูกชายคนโตของนางมณโฑกับทศกัณฐ์ โดยมีเพื่อนรักที่เติบโตร่วมกันคือ อสุรผัด บุตรของหนุมานกับนางเบญกาย ลูกสาวพิเภก ซึ่งเป็นลูกครึ่งลิงยักษ์มีรูปร่างเป็นยักษ์หน้าเป็นวานร เมื่อเติบใหญ่ยักษ์พี่เลี้ยงชื่อ วรณีสูร ลูกท้าวชิวหา ที่ภักดีต่อทศกัณฐ์ยุแหย่ให้ไพนาสุริยวงศ์เป็นกบฏต่อท้าวทศคีรีวงศ์ผู้เป็นบิดาเลี้ยง ด้วยการเล่าความจริงทั้งหมดว่าท้าวทศคีรีวงศ์ไม่ใช่บิดาที่แท้จริง แถมมีส่วนช่วยพระรามทำสงครามฆ่าล้างวงศาคณายักษ์ให้ต้องล้มตายไปมากมาย รวมถึงทศกัณฐ์บิดาตัวจริงด้วย ไพนาสุริยวงศ์จึงเคียดแค้นพิเภกมาก ดังความในบทละครเรื่องรามเกียรติ์ว่า เมื่อนั้นไพนาสุริวงศ์ยักษ์สี ฟังแจ้งไม่แคลงวาทีอสุรีนิ่งขึงตะลึงไป ความเจ็บความอายความแค้นแน่นอกทอดถอนใจใหญ่ สิ้นรักให้แหนงแคลงใจในท้าวทศคีรีวงศ์กุมภัณฑ์ ให้คิดพยาบาทมาดหมายดั่งศรพิษติดกายตรึงมั่น กอดพระพี่เลี้ยงร่วมชีวันพากันแสนโศกโศกี หลังทราบเรื่องจากพี่เลี้ยงไพนาสุริยวงศ์รีบไปถามนางมณโฑผู้เป็นมารดาเพื่อยืนยันความจริง นางมณโฑก็เล่าความจริงทั้งหมดให้ฟัง ซึ่งตรงกันกับความจากวรณีสูร แต่นั้นก็เริ่มวางแผนแก้แค้นให้บิดา โดยแสร้งลาท้าวทศคีรีวงศ์ไปเรียนวิชา แต่การร่ำเรียนมีเจตนาต่อเนื่องคือการไปขอความช่วยเหลือจากท้าวจักรวรรดิแห่งกรุงมลิวันให้มาช่วยโค่นล้มบิดาเลี้ยงผู้ทุรยศ ภาพ พิเภกออกจากลงกามาสวามิภักดิ์พระรามซึ่งเป็นฝ่ายศัตรูภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในพระระเบียงคด วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หลังเข้าพบและเล่าความทั้งหลายให้ท้าวจักรวรรดิฟัง พญายักษ์แปดกรซึ่งเป็นพันธมิตรและสหายของทศกัณฐ์อีกตนหนึ่งก็ตอบรับด้วยความสงสารและเห็นใจหลานรัก ดังว่า ตรัสแล้วสั่งมหาเสนีให้เตรียมโยธีซ้ายขวากูจะไปพิชัยลงกาเข่นฆ่าอริราชภัยพาล ว่าแล้วกองทัพจากเมืองมลิวันก็ยอกพลไปปิดล้อมกรุงลงกาทันที ซึ่งเดิมท้าวจักรวรรดิจะให้ท้าวทศคีรีวงศ์ยอมจำนนแต่โดยดี แต่ปรากฏว่าลงกาไม่ตอบรับจึงเกิดการต่อสู้กันท้าวทศคีรีวงศ์นั้นแต่เดิมไม่ถนัดเรื่องสงครามหรือการสู้รบอยู่แล้ว ถนัดแต่โหราศาสตร์ จึงถูกท้าวจักรวรรดิแผลงศรเป็นพญานาคราชตัวมหึมาจับกุมไว้อย่างไม่ยากเย็น ดังกลอนว่า เมื่อนั้นองค์ท้าวแปดกรยักษา ต้องศรเจ็บช้ำทั้งกายาอสุราร่ายเวทเพลิสอพราย ครั้นครบสามคาบก็ลูบลงเจ็บปวดทั้งองค์ก็สูญหาย ไม่มีบาดแผลกับกายจับศรพาดสายแล้วแผลงไป สำเนียงดั่งเสียงฟ้าฟาดเป็นพญานาคราชตัวใหญ่ เจ็ดเศียรพ่นพิษเป็นควันไฟไล่มัดพิเภกอสุรี เมื่อนั้นท้าวทศคีรีวงศ์ยักษี มาคอรัดมัดทั่วทั้งอินทรีย์ก็ล้มลงกับที่สุธาธาน สงครามกรุงลงกากับกรุงมลิวันจึงเป็นอันยุติ ท้าวจักรวรรดิสถาปนาไพนาสุริยวงศ์ให้ปกครองกรุงลงกาในนามท้าวทศพิน แต่ท้าวทศพินไม่ได้สั่งประหารพิเภก ด้วยเห็นว่าเลี้ยงดูตนมาเป็นอย่างดี เพียงแต่จองจำไว้เท่านั้น ฝ่ายยอสุรผัดผู้เป็นหอลานตาของพิเภกหวังช่วยพระเจ้าตาให้พ้นความทุกข์ทรมาน ได้ออกตามหาบิดา หนุมาน ที่สุดจึงพบหนุมานในเพศนักบวชเมื่อหนุมานทราบเรื่องราวก็ลาจากสมณเพศแล้วชวนสุครีพไปเข้าเฝ้าพระราม เพื่อรายงานถึงสถานการณ์ข้างกรุงลงกา พระรามทราบดังนั้นได้ทรงมีบัญชาให้สองพระอนุชาคือพระพรตและพระสัตรุดยกทัพไปกู้กรุงลงกาคืนจากท้าวทศพิน กองทัพอโยธาสามารถเอาชนะกองทัพกรุงลงกาได้ ประหารท้าวทศพินและวรณีศูนย์ในศึกคราวนั้น แล้วแต่งพิเภกขึ้นครองกรุงลงกาอีกครั้ง แล้วยังยกทัพไปกำราบท้าวจักรวรรดิที่เมืองมลิวันได้อีกด้วย การปฏิวัติ ฉบับรามเกียรติ์ว่าด้วยการยึดอำนาจกรุงลงกาของไพนาสุริยวงศ์จึงสิ้นสุดลงในระยะเวลาอันสั้น สงครามที่สืบเนื่องกันยังเป็นผลให้ฝ่ายพระรามสามารถกำราบเครือข่ายยักษ์ที่ยังเป็นปฏิปักษ์อยู่จนหมดสิ้น วามีพักพระรามซึ่งเป็นฝ่ายศัตรูภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในพระระเบียงคด วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หลังเข้าพบและเล่าความทั้งหลายให้ท้าวจักรวรรดิฟัง พญายักษ์แปดกรซึ่งเป็นพันธมิตรและสหายของทศกัณฐ์อีกตนหนึ่งก็ตอบรับด้วยความสงสารและเห็นใจหลานรัก ดังว่า ตรัสแล้วสั่งมหาเสนีให้เตรียมโยธีซ้ายขวากูจะไปพิชัยลงกาเข่นฆ่าอริราชภัยพาน ว่าแล้วกองทัพจากเมืองมลิวันก็ยกพลไปปิดล้อมกรุงลงกาทันทีซึ่งเดิมท้าวจักรวรรดิจะให้ท้าวทศคีรีวงศ์ยอมจำนนแต่โดยดี แต่ปรากฏว่าลงกาไม่ตอบรับจึงเกิดการต่อสู้กันท้าวทศคีรีวงศ์นั้นแต่เดิมไม่ถนัดเรื่องสงครามหรือการสู้รบอยู่แล้ว ถนัดแต่โหราศาสตร์ จึงถูกท้าวจักรวรรดิแผลงศรเป็นพญานาคราชตัวมหึมาจับกุมไว้อย่างไม่ยากเย็น ดังกลอนว่า เมื่อนั้นองค์ท้าวแปดกรยักษา ต้องศรเจ็บช้ำทั้งกายาอสุราร่ายเวทเพลิสอพราย ครั้นครบสามคาบก็ลูบลงเจ็บปวดทั้งองค์ก็สูญหาย ไม่มีบาดแผลกับกายจับศรพาดสายแล้วแผลงไป สำเนียงดั่งเสียงฟ้าฟาดเป็นพญานาคราชตัวใหญ่ เจ็ดเศียรพ่นพิษเป็นควันไฟไล่มัดพิเภกอสุรี เมื่อนั้นท้าวทศคีรีวงศ์ยักษ์ศรีมาคอรัดมัดทั่วทั้งอินทรีย์ก็ล้มลงกับที่สุธาทาน สงครามกรุงลงกากับกรุงมลิวันจึงเป็นอันยุติ ท้าวจักรวรรดิสถาปนาไพนาสุริยวงศ์ให้ปกครองกรุงลงกาในนามท้าวทศพิน แต่ท้าวทศพินไม่ได้สั่งประหารพิเภกด้วยเห็นว่าเลี้ยงดูตนมาเป็นอย่างดี เพียงแต่จองจำไว้เท่านั้น ฝ่ายยอสุรผัดผู้เป็นหอลานตาของพิเภกหวังช่วยพระเจ้าตาให้พ้นความทุกข์ทรมาน ได้ออกตามหาบิดาหนุมาน ที่สุดจึงพบหนุมานในเพศนักบวชเมื่อหนุมานทราบเรื่องราวก็ลาจากสมณเพศแล้วชวนสุครีพไปเข้าเฝ้าพระราม เพื่อรายงานถึงสถานการณ์ข้างกรุงลงกา พระรามทราบดังนั้นได้ทรงมีบัญชาให้สองพระอนุชาคือพระพรตและพระสัตรุดยกทัพไปกู้กรุงลงกาคืนจากท้าวทศพิน กองทัพอโยธาสามารถเอาชนะกองทัพกรุงลงกาได้ ประหารท้าวทศพินและวรณีสูรในศึกคราวนั้น แล้วแต่งภิเภกขึ้นครองกรุงลงกาอีกครั้ง แล้วยังยกทัพไปกำราบท้าวจักรวรรดิที่เมืองมลิวันได้อีกด้วย การปฏิวัติ ฉบับรามเกียรติ์ว่าด้วยการยึดอำนาจกรุงลงกาของไพนาสุริยวงศ์จึงสิ้นสุดลงในระยะเวลาอันสั้น สงครามที่สืบเนื่องกันยังเป็นผลให้ฝ่ายพระรามสามารถกำราบเครือข่ายยักษ์ที่ยังเป็นปฏิปักษ์อยู่จนหมดสิ้น